Are you ready?
Yes, we are are ha are ha ปูนา ใน นา ดำ ไป นา ก็อะกะกะ
บ
งอกะ
กะบอกับ
กับบอกับ
พออ
พอ
พอไม่เอก
พ่อ
เออ
ดำ ดู พอ พอพอแม่พ่อ
อ่า ถอ
ไถ นา ไถนา
โอเค เก่งมาก
พ่อ พ่อพ่อแม่พ่อ ไถนา ไป มา ใน นา มี ปูนา ดำดู ปูนา ใน นา ดอ ดำ ตา โต ดำ
No, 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 no.
ดู ปูนา ปูนา ไป ใน รู ปู
เออรู้อะไร
ไว รู
อ่าฮะ
ไวไว
เย้ วันนี้อ่านเร็วมาก เก่งมาก
ทำไมไว อันนี้ลืม
พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ลืมเอาใหม่
อ่ะขอบคุณครับก่อน
สนุก
พอก่อน ขอบคุณครับ เร็วๆ ขอบคุณก่อน เร็วๆ ปิดแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่
กูค่ะ teacher ก็แอ teacher อิงแอเฟลแอ teacher วแอ teacher กูแอ teacher โอก็ แอ teacher มูแอ teacher เม
อ่ะพอ
Goodbye teacher see you tomorrow tomorrow will be Wednesday คุยทำไม